ค่ะร้านพูลลูนยางแตกนะคะ คลิปนี้มาอัปเดตล้อมือสองค่ะ ราคาเริ่มต้นล้อพร้อมยางขอบ สิบแปด นะคะ อยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทเลยนะคะ นี่ค่ะเรียงอยู่นี่ สี่พันเก้าร้อย ห้าพันเก้าร้อย เลยนะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็มีแนวออฟโรดก็มีนะคะ มีทุกแนวเลยล้อแต่งก็มีค่ะนะคะ สเปคไม่ล้นก็มีสเปคอ่า แปดจุดห้า เก้าครึ่ง สิบครึ่งนะคะ มีหมดเลยนะคะ นี่ค่ะมาเริ่มกันที่ชุดแรกเลยนะคะ เดี๋ยวมาจัดราคา สี่พันเก้าร้อย ให้ก่อนนะคะชุดนี้เลยค่ะ แม็ก ที อี สามเจ็ด หยอดแดงด้วยนะคะ ยาง สองสี่ห้าสี่ห้า นะคะ คู่หน้า หลัง สองเจ็ดห้าสี่สิบ ค่ะ นี่เลยค่ะ ชุดนี้นะคะ ยาง ยางเป็นยางปี ยี่สิบสอง นะคะ ยางจะเป็นปีแถมไปนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ชุดนี้ทั้งแม็กทั้งยางเลยนะคะ สี่ล้อค่ะ ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะ สี่พันเก้าร้อย บาทเลยค่ะ ได้แม็กได้ยางสี่ล้อเลยนะคะ สี่พันเก้าร้อย บาทนะคะใส่ล้นหกรูตัวเตี้ยนะคะ ชุดนี้ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ แม็กเวล ชุดนี้ก็ สี่พันเก้าร้อย บาทเหมือนกันค่ะนะคะ ชุดนี้แม็กเวลค่ะ ยาง สองสี่ห้าสี่ห้าสิบแปด คู่หลัง สองเจ็ดห้าสี่สิบสิบแปด นะคะ ปี ยี่สิบ ค่ะ นี่เลย อันนี้ล้อเวลนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้ใส่ล้นหกรูตัวเตี้ยนะคะ ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ ที อี สามเจ็ด หยอดแดงนะคะ ชุดนี้ยางปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ยางหน้า สองสี่ห้า สองสามห้าสี่ห้าสิบแปด ค่ะ คู่หลัง สองหกห้าสี่สิบสิบแปด นะคะ นี่เลยนะคะ ชุดนี้ค่ะ ราคาอยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ แม็กพร้อมยางสี่ล้อเลยนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เลยค่ะ แล้วก็มีอีกชุดหนึ่งนะคะ ห้าพันเก้าร้อย ยางสวยๆเลยค่ะ ชุดนี้นะคะ ชุดนี้เป็น แม็ก ที อี สามเจ็ด นะคะ ชุดนี้ แม็ก ที อี สามเจ็ด ค่ะ ยาง สองห้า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 สิบแปด บอกเลยค่ะ ชุดนี้คุ้มมากนะคะ นี่เลยค่ะ ยางดอกแน่นเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ยางปี ยี่สิบ ค่ะ นี่เลยค่ะ ยางดอกแน่นทุกเส้นนะคะ ล้อก็สวยเลยนะคะ พร้อมหล่อเลยนะคะ ชุดนี้มาไม่บ่อยนะคะ แบบนี้สวยมากชุดนี้ ราคาเพียง ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ ได้แม็กพร้อมยางสี่ล้อเลยนะคะ อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้ เนี่ยค่ะ แม็กหกรูนะคะ ยาง สองห้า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 สิบแปด ค่ะ ราคาชุดนี้นะคะ ได้สี่ล้อนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ แม็กออฟโรดนะคะ ออฟโรด ที อี ค่ะ นะคะ ขอบ สิบห้า นะคะ หาแนวแปลกๆมาขายบ้างนะคะ เผื่อมีลูกค้าชอบนะคะ นี่เลยค่ะ ขอบ สิบห้า ยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ นะคะ หรือว่าคนไหนอยากจะได้ยางเปล่าก็แยกยางเปล่าขายให้ได้นะคะ นี่เลยค่ะ ชุดนี้นะคะ เป็นขอบ สิบห้า นะคะ ยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ ยาง สามสิบเอ็ด คูณ สิบจุดห้าศูนย์ อาร์ สิบห้า นะคะ ชุดนี้นะคะ อันนี้ได้ทั้งแม็กทั้งยางนะคะ ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทเลยนะคะ ล้อออฟโรดขอบ สิบห้า ยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ แม็กเวล เอ็น ห้า เอส อี ค่ะ เป็นล้องานหนุ่มเม้งนะคะ นี่เลยค่ะ ออฟลึกๆเลยนะคะ ล้อ เอ็น ห้า งานหนุ่มเม้งนะคะ ยางเป็นยางปี ยี่สิบสอง ค่ะ ชุดนี้นะคะ ยางเป็น สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ เป็นยางปี ยี่สิบสอง เลยนะคะ ได้ล้อ เอ็น ห้า ด้วยเวลออฟลึกค่ะ ราคานะคะอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็มีแม็กเวลชุดนี้นะคะ แม็กเวลยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ยางเซ็ตสวยเลย นี่ค่ะ ยางดอกแน่นนะคะ ชุดนี้แม็กเวลใส่ล้นหกรูตัวเตี้ยนะคะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะนะคะ หกพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ แม็กเวล เอ็น ห้า นะคะ ล้องานหนุ่มเม้งแต่ออฟมันลึกมาก นี่เลยค่ะ ได้ออฟลึกแบบนี้นานๆทีเข้าเลยนะคะ แม็กเวล เอ็น ห้า ออฟลึกมาก ล้อนี่เงากริบเลยนะคะ ล้อสวยเลย ล้อเงากริบเลยค่ะ ยางไทยดีเซนตินะคะ สองห้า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  สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ ยางเป็นเบอร์ สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ค่ะ นะคะ เป็นยางปี ยี่สิบสอง นะคะ ชุดนี้นี่เลย ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะ นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็เดี๋ยวจะมาไล่ด้านในให้ชมนะคะ นี่เลย ล้อกว้าง แปดจุดห้า ชุดนี้เป็นล้อนิสโม่นะคะ นานๆทีเข้าเลย กว้าง แปดจุดห้า สี่วง ใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ยางเป็นยางปี ยี่สิบสาม ค่ะ สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาท แต่ล้อได้ แต่ลูกค้าได้ล้อสเปคไม่ล้นนะคะ กว้าง แปดจุดห้า สี่วงค่ะ นะคะ แปดพันเก้าร้อย บาทเลยนะคะ แล้วก็มีก้านยกชุดนี้นะคะ ล้อก้านยกสีดำหยอดแดง ยางไทยดีเซนติดอกแน่นๆเลย สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ ชุดนี้ราคา เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็มีแม็กชุดนี้ค่ะ แม็กโปรวันล้องาน เอ็มโป นะคะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ วงนะคะ ยางปี ยี่สิบสาม ค่ะ ยาง สองหกห้า สี่สิบ สิบแปด สี่เส้น ปี ยี่สิบสาม เลยนะคะ เหมือนเบิกล้อใหม่ยางใหม่นะคะ ล้อสวยกิฟยางสวยกิฟหาตำหนิไม่เจอนะคะ ชุดนี้ล้องาน เอ็มโป เลยนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็แม็กเมกาออฟโรดของเรามีหนึ่งชุดนะคะ ล้อเมกาออฟโรดค่ะ ขอบ ยี่สิบ นะคะ กว้าง สิบ ออฟลบ ยี่สิบสี่ นะคะ ชุดนี้ยางปี ยี่สิบสาม เลยค่ะ ล้อยางสวยเลยนะคะ ปี ยี่สิบสาม ยาง สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบ ค่ะ นะคะ ขอบ ยี่สิบ นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ล้อเมกาออฟโรดนี่เลยค่ะ นะคะ ห หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาท มีชุดเดียวเท่านั้นเลยนะคะสำหรับล้ออเมริกานะคะ แล้วก็ชุดนี้ค่ะ แม็ก V Series งาน เอ็ม เค นะคะล้องาน เอ็ม เค ค่ะ กว้าง แปดจุดห้าสี่ วงใส่แล้วล้อไม่ยื่นไม่ล้นนะคะ ยางปี ยี่สิบสอง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด นะคะล้อ เอ็ม เค เลยนะคะ สเปคไม่ล้นนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ ราคาชุดนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเลยนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ แม็ก อีแบน กว้าง แปดจุดห้าสี่ วงนะคะ ใส่ล้น ห้า รู ยางเป็นยางปี ยี่สิบสาม เลยนะคะ สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปด คู่หลัง สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด นะคะ ชุดนี้นี่เลย อีแบน ใส่ล้น ห้า รู ล้อสวยกิ๊บเลยนะคะ กว้าง แปดจุดห้า ไม่ล้น ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ เก้าพันเก้าร้อย บาทเลยนะคะนี่สวยมากนะแล้วก็มีชุดนี้ค่ะ เป็นแม็กเวลล้อเขากว้างนะคะ นี่เลยเขากวางยางดอกแน่นเลย สองสี่ห้า สี่ห้า สิบแปด หลัง สองเจ็ดห้า สี่สิบ สิบแปด ใส่ล้นใส่ล้นหกรูนะคะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ แม็กเขากว้างนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ ล้อแมงมุม กว้าง เก้า ออฟ สามห้า ไม่ล้นนะคะ ชุดนี้การันตีเลยไม่ล้นนะคะ ยางปี ยี่สิบสอง ค่ะนะคะ ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ แม็กเวลล้องาน เค ซี นะคะ เป็นล้องาน เค ซี เลยชุดนี้ ห้าพันเก้าร้อย บาท ลูกค้าได้ยางเซ็ตแบบนี้เลยนะคะ ยาง ยาง เดี๋ยวดูปียางให้แป๊บหนึ่งนะคะ จำไม่ได้นะคะ ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ ลูกค้าได้ยางเซ็ตเลย ปี ยี่สิบสอง ราคาชุดนี้นะคะ อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ แล้วก็มีล้อก้านยก ล้อก้านยก ห้า รู ล้อก้านยก ห้า รูชุดนี้นะคะ ได้ก้านยก ห้า รูค่ะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด เลย ยาง สองสี่ห้า สี่ห้า หลัง สองเจ็ดห้า สี่สิบ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ แม็กใบพัดขีดแดง แม็กใบพัดขีดแดง ยาง สองห้าห้า ห้าสิบแปด ปี ยี่สิบเอ็ด นี่เลย ได้ยางเซ็ตเลยนะคะ นี่ค่ะ ราคาชุดนี้อยู่ที่ ห้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น แม็กใบพัดขีดแดงนะคะ ยางปี ยี่สิบเอ็ด ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ แม็กเวล เอ็น ห้า นะคะ ล้องานหนุ่มเหม็งลายดอกไม้แบบนี้ อันนี้ก็ ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทเลยค่ะนะคะ แล้วก็มีชุดนี้ค่ะ ล้อกุ๊กไก่กว้าง แปดจุดห้าสี่ วงใส่ล้น หก รูนะคะ สเปคไม่ล้น ยางเทพๆเลยค่ะ ยาง สองหกห้า สี่สิบ สิบแปด สี่เส้น ปี ยี่สิบสาม ยางดอกแน่นๆเลยนะคะ ชุดนี้ค่ะ ชุดนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่ สองพันเก้าร้อย บาท กว้าง แปดจุดห้า ไม่ล้นนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทค่ะ ชุดนี้แม็ก อีแบน แม็ก อีแบน กว้าง แปดจุดห้า สี่วงนะคะ สีน้ำตาล ยางปี ยี่สิบสาม ค่ะ ยาง สองหกห้า สี่สิบ สิบแปด สี่เส้น ยางเทพๆเลย ชุดนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย บาทค่ะนะคะ เก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็มีชุดนี้นะคะ ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า ล้อสีบอลค่ะ ที ซี ศูนย์ศูนย์ห้า สีบอลนะคะ ชุดนี้นะคะ แม็กใหม่แกะกล่องรัดด้วยยางเปอร์เซ็นต์ค่ะ ราคาชุดนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทนะคะ กว้าง แปดจุดห้า สี่วง สเปคไม่ล้นนะคะ ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะนะคะ นี่เลย แล้วก็มีชุดนี้ก้านยกนะคะ ล้องาน เอ็ม เค นะคะ ล้องาน เอ็ม เค ปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ โตโยนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ แล้วก็มีล้อหยดน้ำ ล้อหยดน้ำก็มีนะคะ นี่เลย หยดน้ำ อันนี้หยดน้ำยางปี ยี่สิบเอ็ด ค่ะ สองหกห้า เจ็ดสิบ สิบหก นะคะ อันนี้ราคาอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็มีหยดน้ำชุดนี้ แปดพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็มีซูทงานเลนโซ่นะคะ ชุดนี้ หนึ่งหมื่นเก้าร้อย บาทค่ะ สำหรับล้อออฟโรดขอบ สิบหก นะคะ แล้วก็มีล้อเวล มีล้อเวลชุดนี้ยางปี ยี่สิบสาม ใส่รถห้ารูนะคะ อันนี้ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็มีล้อ ดี วัน เอส เอฟ นะคะ งานเลนโซ่ ล้องานเลนโซ่เลยยาง สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ปี ปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาท เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ดี วัน เอส เอฟ เลยนะคะ เป็นล้องานเลนโซ่เลยเงาเงาเลยค่ะ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่เลยนะคะ แล้วก็มีด้านในอีกนะคะ ด้านในก็มีหลายลายเลยนะคะ นี่ค่ะ อาร์ อี สามสิบ ยางเซ็ตแบบนี้ใส่รถห้ารูนะคะ ยางปี ยี่สิบ ค่ะ ชุดนี้ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็มีล้อก้านยก เอส ยู วี กว้างเก้าออฟศูนย์ยางนิโตะ ดอกยางแน่นๆเลย รถตัวเตี้ยใส่ได้นะคะ ชุดนี้ยาง สองห้าห้าห้า ชุดนี้ราคาอยู่ที่ แปดพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ แล้วก็มีแม็ก ซี อี ยี่สิบแปด ชุดนี้ยางปี ยี่สิบสาม นะคะ ยางเซ็ตเลย ชุด ชุดนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ แม็กเวล ฟาส ฟาสห้านะคะ นี่เลย เจ็ดพันเก้าร้อย บาทนะคะ ชุดนี้ แล้วก็มีแม็กเวลขอบทอง อาร์ เอ็กซ์ เจ็ด ค่ะ ชุดนี้ก็เอาไป เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็มี ที อี สามเจ็ด นะคะ ชุดนี้ ที อี สามเจ็ด ยางปี ยี่สิบสอง นะคะ สองห้าห้า ห้าสิบ สิบแปด ค่ะ นี่เลยยางเซ็ต ชุดนี้ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ แล้วก็มีแม็กเวลอย่างนี้นะคะ ออฟลึกนะคะ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ แล้วก็มี อาร์ อี สามสิบ ชุดนี้นะคะ ยาง สองห้าห้า ห้าสิบแปด ปี ยี่สิบ ค่ะ ยางเซ็ตเลย นะคะ ชุดนี้อยู่ที่ หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ นะคะ หลายชุดเลยนะคะ แล้วก็เวลขอบทอง ห้ารูแบบนี้ หกพันเก้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็มี ใบอ่า พี อี นะคะ ห้าพันเก้าร้อย บาทค่ะ พี อี สามเจ็ด ห้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ นี่เลยยาง สองหกห้า หกสิบ อันนี้ล้อนาวาร่าใส่นาวาร่าตรงรุ่นเลย เจ็ดพันเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็มีแม็กเวลชุดนี้ยางปี ยี่สิบสอง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด หกพันเก้าร้อย บาทค่ะ แล้วก็พามาชมใบพัดขอบ ยี่สิบ ใบพัดขอบ ยี่สิบ ชุดนี้ราคาอยู่ที่ สี่พันเก้าร้อย บาทเลย ใบพัดขอบ ยี่สิบ ล้อไม่ซ่อมไม่ดุ้งนะคะ สี่พันเก้าร้อย บาท อันนี้ขอบ สิบเจ็ด เอาไป สามพันเก้าร้อย บาทค่ะ สามพันเก้าร้อย บาทเลยใครหาขอบ สิบเจ็ด หกรูนะคะ นี่เลยค่ะ ที่ร้านมีให้เลือกอีกหลายลายเลยนะคะ สนใจนะคะ ร้านพูลูนยางแตกค่ะ สนใจติดต่อได้ที่เบอร์นะคะ ศูนย์เก้าหก แปดแปดหนึ่ง หนึ่งหนึ่งห้าหก นะคะ หรือว่าจะแอดไลน์ได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะ เป็นแอดด้วยเบอร์โทรค่ะ ศูนย์เก้าหก แปดแปดหนึ่ง หนึ่งหนึ่งห้าหก นะคะ ร้านอยู่ลำลูกกาคลองเจ็ด จังหวัดปทุมธานีค่ะนะคะ หน้าร้านนะคะ รับเทิร์นล้อเดิมล้อแต่งทุกสภาพเลยนะคะ เทิร์นล้อราคาก็จะลดลงอีกราคาก็จะถูกลงอีกจากที่แจ้งนะคะ ต่างจังหวัดมีบริการส่งขนส่งทั่วไทยนะคะ แล้วก็มีปลายทางแล้วนะคะ นี่เลยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ร้านพูลูนยางแตกค่ะ ขอบคุณค่ะ